สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาทำประวัติของฝ่ายเลีย <coughs> ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปที่ถูกต้อง ซึ่งนั่นก็คือมหาศึกคนชน Stickman ใน part ที่ ห้า อี พี bonus ตัวประกอบ Edition เอาง่ายๆนะครับ part นี้ก็คือการรวมตัวของพวกตัวละครที่ไม่ค่อยมีบทนั่นเอง ซึ่งผมก็เชื่อว่าก็มีหลายคนเลยนะฮะที่เชื่อว่าผมเนี่ยเลิกทำไปแล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่อยากให้มันจบนะฮะก็ยินดีด้วยนะฮะมันยังอยู่ แล้วก็ by the way ฝากไว้สำหรับพวก hater นะฮะคลิปนี้เนี่ยปัญญาอ่อน alert แน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณกลัวที่จะสูญเสีย brain cell เนี่ยก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยแต่ว่าคุณเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้ว โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูผู้เข้าแข่งขันในวันนี้กันเลยดีกว่าฮะ ผู้เข้าแข่งขันคนแรกของเราในวันนี้ก็คือแนวี่ตัวละครต้นกำเนิดที่ทำให้สีม่วงเนี่ยเป็นแบบที่เราเห็นกันใน เอ วี เอ็ม ซึ่งก็ถือว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีทักษะการต่อสู้อยู่พอตัว ส่วนสถานะปัจจุบันของแนวี่เนี่ยก็คาดว่าน่าจะบิดไปซื้อนมแล้วก็หายไปเลย ผู้เข้าแข่งขันคนที่สองหนึ่งในพวก Victim Worker หรือคือพวกแรงงานทาสของ Victim นั่นแหละ ซึ่งปรากฏตัวมาครั้งแรกก็ เอ วี เอ หก เลย แล้วก็ไม่มีความสามารถในการต่อสู้อะไรทั้งนั้น แต่ก็เป็นตัวละครที่บางฉากสร้างสีสันดี ผู้เข้าแข่งขัน สาม แม่ของสีม่วง สีชมพู ตัวละครตัวนี้ปัจจุบันตายไปแล้ว แถมในเนื้อเรื่องของ เอ วี เอ็ม ทั้งซีรีส์เนี่ยก็ยังไม่เคยปรากฏตัวเป็นตัวเป็นตนให้เราเห็นเลยหรือก็คือเรียกได้ว่าตัวประกอบแบบสุดๆ ต่อมาครับผู้เข้าแข่งขันคนที่สี่โกลูกของคิงส้มและเป็นตัวละครที่ทำให้คิงส้มเป็นแบบที่เราเห็นกันใน เอ วี เอ็ม ซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่มี backstory ที่ค่อนข้างเศร้า แต่ทุกคนอาจจะยังเศร้าอยู่ไหมถ้าเกิดรู้ว่าโกเนี่ยมาทิ้งขยะไม่ลงถัง ต่อมาครับผู้เข้าแข่งขันคนที่ห้า Corn Dog Guy พ่อค้าขาย corn dog เขานั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับตัวละครหลัก แต่อาจจะได้มีบทในอนาคตอย่างเช่นถือ corn dog ไล่ฟาด Victim อะไรอย่างงี้ ต่อมาผู้เข้าแข่งขันคนที่หกบ๊อบบ๊อบเนี่ยก็เป็นตัวละครตัวประกอบที่อยู่ในช็อตเหมือนกับ Corn Dog Guy นั่นแหละ ซึ่งบ๊อบเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะน่ากลัวกันเลยทีเดียว ผู้เข้าแข่งขันคนที่เจ็ด The Survivor หนึ่งในตัวละครที่เป็นผลงานของคุณ The Deserve One
พี่พี่เมื่อไหร่ The Keeper จะมาพี่
โดยน้องเขียวหัวโตๆตัวนี้นะฮะ น้องแกเนี่ยจะมีชื่อเล่นว่าโฟม โดยน้องแกนะถือกำเนิดมาจากเกม Stick Figure โดนกระทืบเกมหนึ่ง ซึ่งนั่นนะก็ส่งผลให้น้องโฟมเนี่ยไม่มีความสามารถในการต่อสู้ใดๆนะฮะ โอเคก็สำหรับผู้เข้าแข่งขันใน part นี้ก็จะไม่ได้มีอะไรว้าวขนาดนั้นนะฮะ เนื่องจากเหลือแต่ตัวประกอบแล้ว แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามฮะเราไปสัมภาษณ์ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนใน part นี้กันเลยดีกว่า <coughs> โอเคทุกทุกคน วันนี้เราก็มาถึงกับช่วงสัมภาษณ์กันแล้ว ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะมาดูก็อย่าลืมซื้อตั๋วกันก่อนด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการสัมภาษณ์ผู้เข้าแข่งขันในวันนี้กันเลยดีกว่า เริ่มจากคุณแนวี่ คุณแนวี่ครับ คุณมีความรู้สึกยังไงบ้างที่คุณนั้นจะเป็นจะต้องมาสู้กับภรรยาของตัวเองในการแข่งขันครั้งนี้ ผมว่าผมไม่เห็นเธอนะ และอย่างเธอก็ไม่ได้อยู่กับพวกเราแล้วไม่ใช่เหรอ คุณแนวี่ลองมองไปข้างหลังดูสิครับ เฮ้ยคุณพิธีกรเล่นแบบนี้มันก็เกินไปหรือเปล่า ถึงแม้ว่าคุณแนวี่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ว่าการทำแบบนั้นอ่ะมันเป็นการทำร้ายสภาพจิตใจมาก คนต่อมาแล้วคุณโกคุณคิดว่าคุณจะชนะหรือเปล่า เอ่อสำหรับผมเนี่ยแพ้ชนะผมไม่สนใจอยู่แล้วล่ะ ผมแค่ อยากจะอยู่กับพ่อผม ฉันต้องขอโทษด้วยนะสีม่วง แต่ฉันไม่ต้องการนายแล้วอะ <laughs> เอาหน้าเอาหน้านายไม่ต้องห่วงมาหรอกสีม่วงเหนือฟ้าใต้หล้า ยังมีเราอยู่ อ้าวล่ะแล้วผู้แข่งขันอีกสามคนที่เหลือล่ะคิดว่ายังไงครับคือว่าจะสามารถเอาชนะไปได้หรือเปล่า คือถ้าเกิดพวกเราชนะแล้วพวกเราจะได้อะไรเหรอ คือก็นั่นแหละพวกเราจะสู้กันไปทำไมถ้าเกิดพวกเราไม่ได้ของอะไรเลยอ่ะมันควรจะมีของรางวัลสักอย่างสิเฮ้ยอ่าคนที่ชนะไปใน อี พี นี้จะได้รับ Dream Island เดี๋ยว อี พี ก่อนหน้านี้พวกเราแข่งกันแทบเป็นแทบตายพวกเราไม่ได้เลยเลยนี่คืออะไรวะ bro กรรมการมันร้อยยี่สิบห้ามาตรฐานดีว่าลุมมันอ่ะเดี๋ยวสิทุกคนมันไม่ใช่อย่างที่ แกไม่รอดโดนโดนอะไรคอนมาทำ พอได้แล้ว อุ้ยอุ้ยเจ็บ ฉันต้องการแก้แค้น มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยฮะ การวัดพลังตัวประกอบ แล้วก็ทุกคนเชียร์ตัวประกอบตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะนะอ้าวล่ะจะเป็นยังไงเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาเริ่มมาที่เรื่องแรกฮะ Strength ความแข็งแกร่ง อันดับที่หนึ่งฮะบ๊อบบ๊อบเนี่ยมีความได้เปรียบตัวที่เขาเนี่ยเป็น animate character บ๊อบเนี่ยสามารถยืดแขนยืดขาหรือทำให้แขนของตัวเองเนี่ยมันใหญ่ขึ้นในการโจมตีศัตรูได้ ซึ่งนั่นก็ทำให้ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีหนักเบาเนี่ยบ๊อบเนี่ยก็สามารถทำได้หมด อันดับที่สองฮะแนวี่ด้วยความที่แนวี่เนี่ยเคยเป็นนักสู้เก่ามาก่อนก็ไม่น่าจะต้องแปลกใจนะฮะ อันดับที่สามฮะ Victim Worker ก็อันนี้จะเป็นพละกำลังของชายวัยกลางคนธรรมดาธรรมดา ซึ่งเจ้าพวก Victim Worker เนี่ยก็พอจะมี skill ในการต่อสู้อยู่บ้าง ถึงเจ้าพวกนี้นะจะสู้อะไรไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่ เด็กน้อยภายในเรื่องของ Animation vs Animator นะก็ยังสามารถเห็นผลงานของไอ้พวกนี้ได้อยู่ ส่วนทางด้านอันดับอื่นๆที่ไม่ได้คะแนนนะฮะ ก็จะเป็นสีชมพู น้องโฟม แล้วก็ Corn Dog Guy นะฮะ ได้เท่ากัน ต่อมาฮะหัวข้อที่สอง Speed ความเร็ว อันดับหนึ่งนะฮะได้แก่น้องโฟม น้องโฟมนะคือ stickman ที่เกิดมาเป็นเหยื่อมากกว่า Victim ซะอีก ซึ่งด้วยความที่น้องเป็นเหยื่ออยู่แล้วเนี่ยพอน้องเนี่ยตัวเล็กขึ้นมาด้วยอีกก็ทำให้น้องเนี่ยวิ่งได้ค่อนข้างเร็ว ถึงแม้ว่าสเกลความเร็วเนี่ยจะไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไรเหมือน Second Coming อะไรประมาณนั้นนะฮะ อันดับสองฮะได้แก่ไอ้บ๊อบและ Corn Dog Guy สองคนนี้เนี่ย speed เนี่ยไม่ได้ incredible อะไรขนาดนั้น แต่ถ้าความ incredible เนี่ยจะอยู่ที่ reflex ของสองคนนี้ซะมากกว่า เพราะว่าคนหนึ่งเนี่ยคือนักทำ corn dog มือฉมัง มีความเร็วอันมหาศาลในเรื่องการทำ corn dog และการนับเงิน ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยมีไหวพริบและความเร็วที่ดีในการแกล้งคนอื่น ซึ่งก็ตรงตามจุดประสงค์ที่มันเกิดมานะฮะ เป็นไงล่ะ Second Coming ลูกนายอะต่อมาฮะอันดับที่สามค่อนข้างตัดสินใจยาก แต่ตัดสินใจว่าจะให้อันดับ สาม เป็นแนวี่เพราะไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะแนวี่นั้นก็เป็น fighter มาอย่างยาวนาน แถมตัวของแนวี่เองก็ยังเป็นคนสอนสีม่วงเกี่ยวกับทักษะพวกนี้มาด้วย แล้วเมื่อเราลองมองกลับไปที่สีม่วง ก็จะเห็นได้ว่าเรื่องความเร็วหรือ reflex อะไรประมาณนี้เขาเนี่ยก็ยังพอได้อยู่ทำให้ผมเนี่ยก็เชื่อว่าแนวี่เองเนี่ยก็น่าจะไม่ธรรมดาในเรื่องแบบนี้เช่นกัน ส่วนทางด้านของอันดับอื่นๆที่ไม่ได้คะแนนนะฮะ อันดับ สี่ ตกเป็นของ Victim Worker อันดับ ห้า คือโกและสีชมพูที่เสมอกัน หัวข้อที่สามฮะ durability ความอึดถึกทน อันดับที่ หนึ่ง ได้แก่น้องโฟมและบ๊อบทางด้านของน้องโฟมนะฮะเรียกได้ว่าชินชากับการโดนโจมตีเป็นอย่างมาก แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าน้องเนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อโดนกระทืบทำให้น้องเนี่ยเรียกได้ว่ามี durability มากกว่า stickman ทั่วไปหลายเท่าเลย แต่คิดไปคิดมาน้องแกก็น่าสงสารเหมือนกันนะฮะเนี่ย ส่วนทางด้านของไอ้บ๊อบเนี่ย บ๊อบเนี่ยเป็นแค่เส้นธรรมดาธรรมดาที่มีชีวิตจากการวาดของ Second Coming เฉยๆ ซึ่งความรู้สึกเนี่ยก็จะคล้ายๆกับวิลล่าบอทที่ The Dark Lord เนี่ยสร้างขึ้นมา ก็คือจะไม่รู้สึกเจ็บใดๆทั้งนั้นแต่จะรับรู้ทุกอย่าง อันดับที่สองฮะแนวีสั้นๆเลยก็คือ นักสู้ที่เก่งกาจจะเป็นที่ต้องมีความสามารถที่ครบเครื่อง อันดับสามฮะโกและที่เห็นความอึดถึกทนและความทะเยอทะยานของเด็กคนนี้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในซีรีส์ก็คือช่วงไม่กี่นาทีก่อนที่โกเนี่ยจะหายไป โกเนี่ยมีความสามารถมากพอที่จะสามารถต้าน glitch ของ Minecraft ได้ ถึงแม้ว่าตอนสุดท้ายเนี่ยเขาเนี่ยก็จะโดนลบหายไปอยู่ดี แต่อย่างน้อยนะสภาพของเขาเนี่ยก็ยังดีกว่าแก๊งโพเรนเจอร์ที่กระจุยกระจาย ส่วนทางด้านของอันดับอื่นที่ไม่ได้คะแนนนะฮะ อันดับที่สี่ลา Victim Worker อันดับห้า Corn Dog Guy และอันดับหกสีชมพูครับผม ต่อมาหัวข้อที่สี่ฮะ defense ความสามารถในการป้องกันตัวของแต่ละคน อันดับหนึ่งในเรื่องการ defense ฮะบ๊อบของเรายังคงขึ้นแท่นอยู่ จากพลังที่บ๊อบมีอย่างการยืดแขนขยายแขนเนี่ย สามารถเอามาใช้โจมตีและสามารถใช้เป็นโล่ได้ด้วย แถมบ๊อบนี่ยังมีพ่อดีเด่นอย่าง Second Coming คอยดูแลอีกต่างหาก อันดับ สอง จะเป็นใครไม่ได้นอกจากแนวี่อีกเช่นเคย การป้องกันตัวนั้นถือว่าเป็นวิชาขั้นพื้นฐานสำหรับพวกนักสู้ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าตัวละครอย่างแนวี่เนี่ยก็ต้องมีมันอยู่แล้ว อันดับสามฮะเหล่า Victim Worker เหตุผลที่เหล่า Victim Worker ได้มาอยู่ในอันดับนี้เนี่ยก็เหตุผลเดียวกับข้อ Strength เลยฮะ ส่วนอันดับอื่นที่ไม่ได้คะแนนนะฮะ อันดับสี่ Corn Dog Guy Corn Dog Guy ในอนาคตอาจจะได้เห็นอภินิหารของเขานะแต่ตอนนี้ยัง อันดับ ห้า โกสีชมพู และน้องโฟม ต่อมาหัวข้อที่ ห้า Attack Speed ความเร็วในการโจมตี อันดับหนึ่งฮะได้แก่บ๊อบและแนวี่บ๊อบนะฮะเวลาโจมตีจะเน้นการสแปม แต่แนวี่นะฮะก็จะประมาณกาโลก็คือการ combo นั่นแหละ อันดับสองครับ Victim Worker เหตุผลนั้นก็ยังคงเหมือนเดิม แต่ถึงอย่างนั้นฮะถ้าเกิดเทียบกับพวก Second Coming ก็ถือว่าช้าอืดอาดมาก อันดับสามฮะไม่ว่าผมจะคิดนานเท่าไหร่ผมก็ไม่สามารถคิดออกได้นะว่าจะให้ใครดี โดยถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะไปดูซีนของตัวประกอบทั้งหมดอีก สิบ กว่าครั้งเนี่ยผมเนี่ยก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าจะให้ใครดี เพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้เนี่ยก็จะทำการบวกคะแนนให้กับทุกๆคนที่อยู่ต่ำกว่าสามเนี่ยไป หนึ่ง ก็แล้วกัน ต่อมาหัวข้อที่ หก ฮะ Attack Power ความแรงในการโจมตี ดูเหมือนว่าแววจะเริ่มออกแล้วนะฮะว่าตัวประกอบที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นบ๊อบก็เป็นไปได้ ต่อมาอันดับที่สองนะฮะแนวี่ก็ยังคงครองแชมป์เหมือนเดิม อันดับที่สามฮะ Corn Dog Guy และ Victim Worker ทุกคนรู้กันหรือเปล่าครับว่า Corn Dog เนี่ยฟาดหัวคนอื่นเจ็บมากเลยนะเว้ย ส่วนทางด้านของอันดับอื่นที่ไม่ได้คะแนนนะฮะ อันดับ สี่ สีชมพู อันดับ ห้า โฟม และโกสำหรับข้อต่อมานะข้อรองสุดท้าย hand to hand combat ต่อสู้กันแบบตัวต่อตัวไม่มีพลังพิเศษ ไม่มีอาวุธอะไรทั้งนั้น อันดับที่หนึ่งฮะแนวีได้ไปแน่นอนอยู่แล้ว นักสู้ที่เก่งกาจฮะจะเป็นจะต้องรับมือได้ทุกสถานการณ์ ซึ่งแน่นอนว่าตัวของแนวีเองก็ใช้ hand to hand combat มาตลอด ฝึกฝนทุกๆอย่างมาด้วยตัวของตัวเองไม่ได้มีพลังพิเศษใดๆ อันดับที่สองฮะ Victim Worker หลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าเจ้าพวกนี้มันมาอยู่นี่ได้ยังไง เอาง่ายๆฮะใช้จำนวนเข้าว่าแค่นี้ก็จบเรื่อง ถึงแม้ว่าการทำแบบนั้นเนี่ยอาจจะต้องแบบสูญเสียสมาชิกไปครึ่งบริษัทอะไรเงี้ย อันดับที่สามของเรานะฮะพี่บ๊อบอย่างเช่นเคย ถึงแม้ว่าในหัวข้อนี้จะตัดพลังในการยืดแขนยืดขาไปแล้ว แต่ว่าบ๊อบเนี่ยมาขับเคลื่อนด้วยความแค้นนะผม ส่วนทางด้านของอันดับอื่นที่ไม่ได้คะแนนฮะ อันดับสี่เนี่ยก็จะเป็นคนที่เหลือทั้งหมดเลย เนื่องจากคนที่เหลือเนี่ยก็ไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้ใดๆนั่นเอง ต่อมาฮะหัวข้อที่ แปด หัวข้อสุดท้าย Who is the most ตัวประกอบ เอาง่ายๆนะ ใครก็ตามในตอนนี้ที่เป็นตัวประกอบมากที่สุดเนี่ยก็จะได้อันดับหนึ่งไป และตัวละครที่ขึ้นแท่นสุดยอดตัวประกอบก็คือ อันดับหนึ่งสีชมพู สีชมพูนั้นในเนื้อเรื่องเนี่ยไม่เคยปรากฏตัวแบบเป็น stickman ให้เราเห็นด้วยซ้ำผมมันเป็นแค่ตัวโน้ตลอยไปลอยมาในเนื้อเรื่องของสีม่วง รวมถึงตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ถูกกล่าวถึงแค่สองครั้ง ก็คือแอนิเมชันปะทะ Minecraft ตอนที่ ยี่สิบเก้า ตอน Note Block Universe กับใน short ตอนที่มีชื่อว่า Cherry Blossom ก็สำหรับใครก็ตามนะที่ชอบสีชมพูแต่เห็นว่านางนั้นปรากฏตัวน้อยเกินไปทุกคนก็สามารถรอดูซีรีส์ The Keeper ได้นะนะ อันนี้ผมเพิ่ง spoil ไปหรือเปล่า อันดับที่สองฮะ Corn Dog Guy แน่นอนอยู่แล้ว ตัวละครตัวนี้ในปัจจุบันเนี่ยยังโผล่มาแค่ใน short short เดียวอยู่ ถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยเขาปรากฏตัวมาอีกก็ได้ออกจาก list แน่นอน อันดับที่สามฮะบ๊อบ บ๊อบเนี่ยปรากฏตัวมาทั้งหมดสอง short เหมือนกับสีชมพูนะฮะแต่ว่าบ๊อบเนี่ยจะมี screen time ที่เยอะกว่า แต่ก็อย่าลืมนะว่าตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยบ๊อบเขาก็ยังคงอยู่ใน พี ซี ของอลันต่อไป เขาได้เห็นหลายๆอีเวนต์ได้เห็นหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ๊อบนั้นยังคงเฝ้ามอง แล้วก็ไม่หายไปไหน และเขานั้นก็กำลังจะรอวันแก้แค้นของเขาให้มันมาถึง ไม่ว่ามันจะช้าหรือเร็วก็ตาม และนี่คือผลคะแนนของแต่ละตัวละคร จะเห็นได้ว่าบ๊อบนั้นมาเหนือสุดๆ ส่วนโกก็อย่างที่ผมบอกไปว่าทิ้งขยะมาลงถังก็เลยโดนแบบนั้นแหละ ซึ่งก็เช่นเคยนะนี่ก็เป็นเพียงแค่ theory ของผมเท่านั้น บางทีแล้ว Victim Worker อาจจะสามารถลุมแนวี่ชนะได้หรือแนวี่บางทีอาจจะเก่งกว่าบ๊อบอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ก็สำหรับผลการคิดวิเคราะห์แยกแยะของผมเนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้นะนะ อ่า นี่บ๊อบ ฉันรู้นะว่าพวกเราสองคนนะอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่ แต่ฉันคิดว่าบางทีแล้วพวกเราก็อาจจะให้อภัยกันได้นะ นายคิดว่ายังไงบ้างล่ะบ๊อบ Bro what the hell โอ้ เกิดอะไรขึ้นตรงนี้เนี่ยทำไมเขาถึงกลายเป็นซากวันนี้ล่ะ หลังจากหลังผู้ชมได้เจอความไม่เท่าเทียมอะนะ ก็นั่นแหละโดนกระทืบไปแล้ว แล้วเราผู้เข้าแข่งขันอย่างพวกเราจะต้องทำยังไงต่อล่ะ พวกนายสามารถกลับบ้านกันไปได้เลย part นี้เนี่ยอาจจะเป็น part สุดท้ายแล้วของรายการนี้อะนะ เพราะต่อจากนี้เนี่ยมันอาจจะไม่มีอีกแล้วมหาศึกคนชน Stickman แต่มันจะมีมหาศึกคนชน Object ชน เฮ้ยนี่ชูเซนฉันคิดว่าการแข่งขันเมื่อกี้เนี่ยมันสนุกกว่าวันอื่นๆเยอะเลยนะ เพราะฉันมาดูเจ้านักแข่งจักรยานนั่นมันมาเล่นยังไงล่ะ เอ่อดาร์กลอดนายสวดมนต์หรือยังอะวันเนี้ยฮะ อะไร สวดมนต์อะไร โอ้อ่าขอให้โชคดี ไม่ไม่ชูเซนนายจะเอ่อพี่ผมผมไม่ได้ตั้งใจ พี่ไม่ไม่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา